เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชาวไซย่านั้นเจ็บปางตายแล้วแต่ทำไมพลังมันไม่เพิ่มขึ้นเหมือนเมื่อก่อนเลยล่ะ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายสำหรับเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวของดราก้อนบอล super ในตอนนี้นะครับที่หลายคนมักเข้าใจผิดว่ามันจบไปแล้วนะครับจริงๆมันไม่จบนะเนื้อเรื่องยังดำเนินต่อนะครับในรูปแบบของมังงะต้นฉบับเลยก็คือเป็นหนังสือการ์ตูนให้พวกเราได้อ่านนั่นแหละมันก็มักจะมีคำถามหลายคำถามนะครับที่ถาโถมเข้ามานะครับว่าทำไมพระเอกไม่ทำอย่างนู้นบ้างหรือว่าไม่ทำแบบนี้บ้างนะครับซึ่งผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่าถ้าใครติดตามดราก้อนบอลมานะครับมันก็จะมีบางข้อมูลนะครับที่ดูจะขัดจากตอนนี้อย่างเช่นประเด็นหลักๆเลยนะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราเคยเข้าใจกันว่าชาวไซย่านั้นนะครับยิ่งใกล้ความตายเท่าไหร่แล้วนะครับและเมื่อแบบว่าฟื้นฟูพลังตัวเองกลับมาแข็งแกร่งเท่าเดิมพวกเขานะครับก็จะมีความสามารถและก็มีความเก่งกาจที่ทวีคูณขึ้นไปแบบโคตรมหาศาลเลยซึ่งหากใครนะครับที่เข้าใจในกฎเกณฑ์นี้ผมบอกเลยแหละครับว่าคุณเข้าใจได้ถูกต้องนะครับที่สุดแล้วนะครับไม่ได้ผิดอะไรเลยชาวไซย่านะครับหากแบบว่าโดนกระทืบนะครับจนใกล้ตายหรือว่าปางตายแล้วก็หากได้รับการรักษามานะครับจนฟื้นฟูร่างกายตัวเองขึ้นมาแล้วก็พวกเขานะครับก็จะแข็งแกร่งขึ้นมานะครับแบบทวีคูณเลยก็ว่าได้นะครับโดยเหตุการณ์ครั้งนี้เราเห็นแบบว่าเป็นลายลักษณ์อักษรอาจจะเรียกลายลักษณ์อักษรหรือเปล่าเป็นนั้นว่าตัวละครพูดนะครับเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับก็ตอนที่เบจิต้าพูดนั่นแหละหลังจากที่เบจิต้าของเรานะครับเจ็บปางตายนะครับจากการที่ถูกพวกพระเอกนะครับก็คือรวมใจกันหรือเอาง่ายๆนะหมาหมูนั่นแหละในการโจมตีนะครับใส่เบจิต้าพอเบจิต้ากลับมานะครับรักษาตัวเองแล้วเขากลับแข็งแกร่งขึ้นมานะครับแบบมหาศาลเลยหรืออีกตอนนึงนะครับที่ว่าเบจิต้าเนี่ยบังคับให้คุเรลินนะครับทำการกระทืบตัวเองนะครับให้เจ็บปางตายแล้วก็ใช้เดนเด้นะครับรักษาตัวเองเพื่อต้องการนะครับต่อกรกับทางด้านของฟรีเซอร์ในตอนนั้นนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทำให้นะครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วแต่ว่านะครับมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับเนื่องจากว่านะครับพอในดราก้อนบอล super ในช่วงของภาคซามัสนะครับมันมีการเฉลยเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับว่าทำไมปัจจุบันนี้โกคูกับเบจิต้าทั้งสองคนถึงแม้จะถูกกระทืบนะครับปางตายเพียงใดก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าพวกเขาทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ยังนะครับไม่สามารถเพิ่มพลังขึ้นมาได้แล้วอีกแล้วครับเนื่องจากว่าพวกเขานะครับได้ใช้ limit นะครับการที่ว่าเพิ่มพูนพลังเนี่ยแบบพวกนี้มานะครับจนเต็มอัตราหมดแล้วจึงทำให้ถึงแม้ว่าจะถูกกระทืบเพียงใดก็แล้วแต่นะครับก็ไม่สามารถเพิ่มพลังขึ้นมานะครับได้มากมายมหาศาลตามที่ต้องการอีกต่อไปแล้วจึงทำให้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วใช่ไหมล่ะครับที่พวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถเพิ่มพลังได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คือโอ้โหหมายมั่นปั้นมือไว้เลยแหละครับว่าในดราก้อนบอล super นะครับโมโรนะครับทำการกระทืบโกคูกับเบจิต้าเนี่ยเจ็บปังตายเลยเนี่ยก็หวังว่านะครับโกคูกับเบจิต้าทั้งสองคนนะครับจะเพิ่มพลังขึ้นมาแบบทวีคูณซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากจะทำในกรณีนี้แล้วก็นะครับมันไม่สามารถทำได้อีกต่อไปแล้วซึ่งในกรณีนี้นะครับก็คิดว่าอาจารย์โทริยาม่านะครับก็ไม่ต้องการแบบว่าเพิ่มหรือว่า buff พลังของพวกพระเอกเกินไปนะครับคุณคิดดูแล้วกันว่า พวกพระเอกเนี่ยถูกกระทืบทีไรนะครับแล้วก็เก่งขึ้นมาในทันทีเนี่ยผมว่ามันก็จะดูเป็น skill ที่โกงเกินไปถูกไหมล่ะครับอย่างเช่นตอนที่อาจารย์ทุยาม่านะครับก็คือวางแผนไว้ว่าเนี่ยให้ชาวไซย่าเนี่ยก็คือจะมีช่วงชีวิตในวัยหนุ่มเนี่ยยาวนานกว่าปกตินะครับเพราะว่าต้องการยืดเวลานะครับให้เหล่าชาวไซย่าเนี่ยก็คือโกคูเบจิต้าสามารถเป็นตัวเอกนะครับของดราก้อนบอลไปได้อีกนานๆนะครับก็คือต่อให้มีหลานหรือมีลูกอะไรก็แล้วแต่ก็ยังคงสภาพการต่อสู้นี้ไว้นะครับก็คือใช้รุ่นนี้นี่แหละในการต่อสู้ ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างถูกต้องเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีการ์ตูนหลายเรื่องนะครับที่แบบว่าเอาแบบรุ่นลูกมาต่อสู้นะผมไม่อยากจะพาดพิงนะเรื่องอะไรนะครับผมว่าทุกคนก็คงจะรู้ดีแหละเนาะพอเอารุ่นลูกมาต่อสู้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเปรี้ยงจะปล้างนะครับสักเท่าไหร่นะครับการที่อาจารย์ตัดสินใจแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วโดยการที่อาจารย์นะครับแกก็มุ่งเน้นไปเลยแหละครับว่าชาวไซย่านั้นเป็นเผ่าพันธุ์นักสู้เป็นเผ่าพันธุ์นะครับที่รักการต่อสู้มากๆเลยจึงทำให้พวกเขาเนี่ยก็ฝึกฝนอย่างหนักเพื่อจะเป็นสุดยอดนักรบที่แข็งแกร่งได้ ซึ่งการเพิ่มพลังนะครับด้วยวิธีแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรนะครับที่ถือว่าโอเคแล้วนะก็คือแบบว่าพูดไปเลยว่าไอ้เผ่าพันธุ์เนี่ยมันชอบต่อสู้ไงมันเลยฝึกเยอะๆอีกทั้งปัจจุบันนี้นะครับถ้าเราพูดตามตรงเลยนะครับว่ามันแทบจะไม่ได้มีการแบบว่าฝึกนะครับเพื่อแบบว่าเพิ่มพลังร่างกายตัวเองเนี่ยให้มันทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่มันเป็นการฝึกฝนนะครับเพื่อเพิ่มเทคนิคนะครับความสามารถต่างๆของตนเองนะครับให้เพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นโกคูนะครับก็มุ่งเน้นนะครับในสายการโจมตีที่แบบรวดเร็วแล้วก็การหลบที่รวดเร็วนะครับอย่าง Ultra Instinct ส่วนทางด้านเบจิต้านะครับก็ไปฝึกฝนนะครับกับชาวดาวยาโดแรตนะครับเพื่อต้องการวิชาใหม่ๆมา ซึ่งเราก็จะเห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาเอยนะครับหรือว่าวิชาล่าสุดนี้ที่แบบโคตรโหดเลยนะการแยกวิญญาณนะครับก็คือถ้าหากศัตรูเนี่ยก็คือดูดพลังของคนอื่นมา หรือว่ารวมร่างกันนะครับก็สามารถแยกศัตรูออกจากกันได้คิดดูแล้วกันว่าพลังนะครับมันโหดเวอร์วังมากแค่ไหน อีกทั้งพลังนะครับที่เขาฝึกมาก็คือ เขาสามารถใช้พลังของตัวเองได้นะครับแบบเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น หากเบจิต้านะครับต้องการปล่อย Final Flash ออกไปนะครับสัก 50%แต่พลังที่ออกมานะครับอาจจะ 150%เลยก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการใช้สเกลพลังนะครับได้คุ้มค่าและก็ทรงพลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับทวีคูณมหาศาลเลยล่ะ จึงทำให้นะครับถ้าเราจะพูดถึงว่าการที่ว่าชาวไซย่านั้นใกล้ตายและพลังจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั้น ถ้าตอนนี้ไม่มีนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับด้วยหลักๆ แล้วผมว่าไม่ว่าจะเป็นโกคูเอยเบจิต้าเอยหรือว่าโกฮังนะครับทั้ง 3 คนนี้เลยเนี่ยไม่น่าจะแบบว่าสามารถเพิ่มพูนพลังตัวเองขึ้นมานะครับได้มหาศาลอีกต่อไปแล้วเพราะพวกเขานะครับก็ผ่านการเจ็บการปวดการใกล้ตายนะครับมาแบบหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับจึงทำให้นะครับกฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับของชาวไซย่าที่จะเพิ่มพูนพลังตัวเองขึ้นมานั้น ก็เป็นสิ่งนะครับที่ต้องโมฆะเป็นที่เรียบร้อยแล้วในปัจจุบันนี้ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณรออะไรล่ะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ